ทานได้สองโมงเช้ายันสี่โมงเย็นถ้าหมดก่อนก็เก็บก่อน พี่ว่าเป็นที่แม่ค้าด้วยพอลูกค้าเข้ามายิ้มบริการ และความสะอาดของร้านแล้วก็วัตถุอุปกรณ์ที่พี่ใช้คือสดใหม่สะอาดแม่ค้าต้องยิ้ม
วัตถุดิบ
ไม่ว่าจะมาสถานการณ์ไหนแม่ค้ารับได้เสมอต้องยิ้มได้ทุกคน
ยิ้มไว้ก่อน
<laughs> ลูกค้าหน้าบึ้งๆแล้วก็เรายิ้มรับก่อนเลย คือกระเพาะปลาเราก็จะใช้เกรดเกรดที่ว่าไม่ใช่ต่ำมากแล้วก็ไม่สูงเกินไปจะพี่จะใช้เกรดกำลังกลางๆที่ว่าพอไปได้กับราคาตอนนี้พี่พี่จะไม่มีปูอัดพี่จะมีแค่ไก่กับไข่ก็คือว่าพี่จะแบบไปซื้อเรามาต้มเองแล้วมันจะได้ไข่ที่สดยังมีอย่างเงี้ยพี่ก็บริการคือแบบวางให้เลยแล้วแต่ลูกค้าฟรีคืออย่างเงี้ยคือฟรีเลยก็คือว่าเขาเข้ามาร้านเราแล้วเราก็คือว่าบริการเขาให้ดีที่สุดให้รสชาติคือให้ได้ให้กินแล้วโอเค กระเพาะปลาก็ตั้งอยู่ที่ห้าแยกบ้านกลางเปิดตั้งแต่สองโมงเช้ายันสี่โมงเย็นถ้าของหมดก็คือเก็บก่อนจะเปิดทุกวันนอกจากแม่ค้ามีธุระจริงๆถึงจะหยุดและแม่ค้าก็จะบอกหน้าเพจว่าวันนี้หยุดก็อยากจะฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เคยมาอุดหนุนกระเพาะปลาห้าแยกบ้านกลางไม่ว่าจะเป็นดอนเจดีย์สามชุกศรีประจันหรือว่าแบบลูกค้าจากต่างจังหวัดมาอย่างเงี้ยก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่าน